ก็จะมาอยู่กับ ROV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำแรงที่สุดของ เอ่อผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเลือกให้ดูในเกมเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ตัดตอนเริ่มเกมนะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะนาน นี่เลยครับ ตัวที่ผมพูดถึง ผมไม่ทราบเหมือนกันว่ามันชื่ออะไร แต่ผมก็จะเอามาทำแรงที่สุดที่ผมคิดเองนะ ไม่รู้ว่ามันจะแรงไหมเพราะว่าผมคิดเองไม่ไม่มันไม่รู้ว่าจะแรงหรือเปล่านะ อันนี้คือพลังแฝงที่ผมใช้นะ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ผมไม่ได้ใช้เซตตามนี้นะ มันต้องอันนี้หรือเปล่า ผมใช้พลังแฝงเป็นอันนี้นะครับ มาดูกว่าว่ามันจะแรงได้ขนาด <laughs> ว่ามันจะแรงได้ขนาดไหนนะครับ ทีมผมก็มีเอลสูกับตัวต้นไม้ นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปพบกันในเกมเลยครับ มาครับ ตอนนี้ฝั่งนู้นก็มีไฮยาเตะแก๊กแล้วก็มาลอดนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องไปฟาร์มนะครับเพราะว่าผมเป็นป่า ผมจะทำแรงที่สุดต้องฟาร์มป่าก่อน ถ้าเกิดไม่ฟาร์มป่าผมก็จะไม่มีเวลนะผม รอป่าเกิดไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็ฟาร์มไป มา ตัวนี้ผมก็เพิ่งเล่นนะ ไม่รู้ว่าเล่น combo ยังไง ผมก็คิด combo เอาเองนั่นแหละ ผมดูท่าตอนนี้แก๊กวิ่งมา แก๊กเหมือนจะใส่ผม ผม ผมก็เลย ผมก็เลยวิ่งเข้าใส่แก๊กแล้วจากการ จากการ ไม่รู้จักตอนโข แอ๊กเลือดแก๊กแก๊กเลือดน้อยนะครับผม มาเราก็มาฟังกันต่อ เมื่อกี้แก๊กมากวนนะครับผม เอาเผลอไปกด skill เผลอเผลอไป up skill หนึ่งเฉยเลย วัด ผมว่าจะจัดการไฮยาเตะครับจังหวะนี้ ผมก็เลยพุ่งเข้าไปแล้ว แล้วเพื่อนของผมก็จัดการไฮยาเตะได้แล้วครับ ผมจะจัดการแก๊กผมก็เลยใส่ skill สองไป ผมเจอมาหลอดผมตายมาหลอดครับผม แต่โชคดีครับผมไม่เป็นอะไร ดีนะผมวิ่งกลับบ้านทันเมื่อกี้ นี่นะผมก็เลยมาฟาร์มต่อ เห็นเพื่อนต่อสู้อยู่ก็เลย ออกมาฟาร์มนะครับ เพื่อนน่าจะไหวอยู่แหละ อึ๊บมา ผมได้ skill ulti แล้วเพราะว่าตอนแรกผมเผลอ up skill ผิด ผมก็ปาดไปนะ คุณมาหลอด ผมก็ปาดไปนะเฮ้ย ผมก็ปาดเป็นนะคุณมาหลอด อย่ามาบอกผมสิแบบนี้ ผมก็ปาดเป็น แต่ของผมมันอยู่ ulti ไง เฮ้ย เนี่ยเพื่อนผมเพื่อนของผมเขาก็ป้องกันนะผมก็เลยมาแย่ง ผมก็เลยมาเวทป่าเขา นี่ผมก็ได้ป่าเขาแล้วก็ได้ไฮยาเตะด้วยครับ ตอนนี้ก็ได้สองคิวนะ แรงแรงที่ผมคิดเองมันยังไม่เพิ่งเริ่มต้นเลยยังไม่เริ่มต้นเลย ผมก็เลยต้องมาฟาร์มกันต่อ เช่นเคย จะไปตีสองตัวทำไมวะเนี่ย มา ไปต่อสู้รบกันเถอะ เขาจะอยู่ในพุ่มไม้ก็ได้นะผม ผมก็เลยมาแล้วปาดว่าหวังว่าจะเอามาหลอด แล้วได้มาหลอดครับผมได้มาหลอดส่วนผมก็เกือบตายป้อมไปนะ ยังดีครับที่ผมได้มาหลอดดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ตอนนี้ผมเห็นแก๊กห้าวแก๊กห้าวผมก็เลยพุ่งเข้าใส่ไป ผมเห็นแก๊ก เดินช้าแล้วเห็นไฮยาเตะมาผมก็เลยใส่ไฮยาเตะไปแต่ไฮยาเตะมันจะแค้นผมมากเลยผมก็เลยจัดการไปเลยครับ นี่ ผมก็ได้ไฮยาเตะนะครับ ไฮยาเตะ ได้ไฮยาเตะมาหนึ่งตัว แล้วก็ฝั่งนู้นเหลือมาหลอดอ่าวหมดตี้แล้วครับ เพื่อนเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย มาดูกันนะว่าเพื่อนผมจะรีบตีป้อมไหมหรือว่ายังไงถ้าเกิดรีบตีป้อมก็คือผมไม่น่าจะทำแรงที่สุดได้นะ ที่ผมคิดเอาเองก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละ นะครับผมใครอยากลองเอาไปใช้ตามก็ลองเอาไปใช้ได้นะ ฮึบจึ๊บ ปาด อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้แก๊กแก๊กดึงผมในป้อมแก๊กดึงผมในป้อม เกือบตายไปเลย พอดีแก๊กดึงผมในป้อมแล้วผมเกือบตาย สุดยอดไปเลยแก๊กเนี่ย จังหวะนี้ผมก็มาฟาร์มต่อเหมือนเดิมเหมือนเคยไม่เคยเปลี่ยนแปลง เอาจังหวะนี้เอลสูของเราก็ได้มาหลอดไปแล้วนะหนึ่งตัวเหลือแค่ไฮยาเตะกับแกล็ก ตอนนี้ผมว่างก็เลยมามาเอามังกรนะพอดีไม่มีใครเอาเลยมังกร ผมก็เลยมาเอา มา ผมก็ตีตีตีไปเรื่อยๆนะ แล้วก็มาตีโกเลม ดูเหมือนว่าจะไม่มีศัตรูตัวไหนเข้ามาเลยนะผม ผมก็เลยใช้ skill มังกรเล่น แบบนี้แหละ <laughs> ไม่รู้กดใช้เล่นทำไมนะครับผม ตอนนี้ไฮยาเตะฝั่งนู้นโดนตัว support เราไปแล้วครับจังหวะนี้ผมเจอมาหลอดผมว่าจะใส่มาหลอดซะ ผมก็เลย ปาดมาหลอดไปหนึ่งทีครับ แล้วผมก็จะเอามาหลอดให้ได้ เออ แก๊กดึงผมเข้าป้อมใหญ่ <laughs> แต่โชคดีป้อมใหญ่ไว้ที่ ดีนะป้อมใหญ่ไว้ชีวิตผม ผมก็เลยวิ่งกลับบ้านมาเพราะป้อมใหญ่ไว้ชีวิต ขอบคุณป้อมใหญ่มากเลยที่ไว้ชีวิตผมเมื่อกี้ เยี่ยมมาก ดูเหมือนตอนนี้เพื่อนเรากำลังโดนลุมนะครับ แต่ผมก็ไม่สนใจครับ ผมจะฟาร์มต่ออย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ผมเห็นตาไม่ดีครับผมว่าจะไปใส่เดียวหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามเลยไหม ผมก็เลยใส่เข้าไปได้ฮายาเตะมาหนึ่งตัว ผมว่าจะปาดมาหลอดแต่ปาดไม่โดนนะ มาหลอดไปที่ป้อมผม ผมพุ่งมา ผมเจอมาหลอด ผมตี ตีมาหลอด ตอนนี้มาหลอด มาหลอดหนีผม ผมว่าจะจัดการมาหลอดให้ได้ ดูเหมือนแก๊กจะไม่มาช่วยเพื่อนเขานะ ผมก็เลยได้มาหลอดมา ใสๆ ตอนนี้เหลือของอีกอย่างหนึ่งผมก็จะครบแล้วนะ ผมก็เลยเอาอันนี้มา รู้สึกว่าอันนี้มันจะแรงมากๆเลยนะครับผม ถ้าเราไปใช้กับอะไรแบบนี้เนี่ย โอ้โห แรงมากๆ อึ๊บ แก๊กตอนนี้ห้าวนะครับ เมื่อเพื่อนไม่อยู่ ตอนนี้ก็แก๊กห้าวอยู่ ผมก็เลยว่าเปลี่ยนจากอันนี้ดีกว่า กลายเป็นดาบตอบโต้แทงนะครับ ผมก็เลยมาฟาร์มต่อเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมออกดาบคีมันก็จะโหดมากเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย เพราะตอนนี้ผมออกดาบคีแล้วโหดมาก โหดจัดๆ ผมไม่คิดว่ามันจะโหดขนาดนี้นะเนี่ย ผมอวยตัวเองนะผม คนดูไม่ต้องสนนะครับ ผมรู้สึกว่าของผมก็ครบแล้วนะ ผมว่าจะไปใช้เดียวดู ผมก็เลยมากับเพื่อนผม ผมว่าจะเอาแก๊กก่อน ผมปาดแก๊กไป ผมว่าจะเอาแก๊กให้ได้ ผมก็เลยจัดการแก๊กไปเลยครับ นี่ผมก็ได้แก๊กมาหนึ่งตัวนะครับ ส่วน ส่วนคนหนึ่งเขาก็กลับบ้านไปนะครับ ผมก็เลยมาฟาร์มต่อ เพื่อจะไปซื้อของอะไรใหม่ ตอนนี้ผมก็เลยเปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากดาบ ดาบตอบโต้แท้ง กลายเป็นดาบแดงนะครับ แล้วก็ฟาร์มเหมือนเดิมเพราะเงินไม่พอ ปึ๊บ ตอนนี้เพื่อนเราก็อยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่นะครับผม ผมได้ดาบแดงมาแล้ว ผมว่าจะไปใช้เดี่ยวตอนที่ support ผมตายนะครับ ตอนนี้ฮายาเตะมาห้าวผมนะครับ ฮายาเตะมาห้าว มาห้าวเออ ห้าวเป้งห้าวเป้ง ผมเห็นฮายาเตะนะ ผมก็เลยวิ่งเข้าไปแล้วปาดครับ โห ปาดไม่โดน ตอน ตอนนี้ผมก็เลยเอาแก๊กไปก่อนนะ เพราะว่าเพื่อนช่วยด้วย จังหวะนี้ผมก็เลยว่าจะเข้าไปเอามาหลอด แต่มาหลอดวิ่งหนีครับ ผมก็เลยพุ่งเข้าใส่มาหลอดเลย ตอนนี้ผมว่าจะเอามาหลอดให้ได้แล้วผมเข้าป้อมใหญ่แล้วผมก็ตายครับผม นี่ครับ ใครจะเอาไปเล่นก็เอาเซตตามนี้เลยนะครับ โหดนะครับ ดาบแดงหรือว่าดาบตอบโต้แทงก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคน ถ้าเกิดคนดูชอบแบบดาบตอบโต้แทงก็เอาดาบตอบโต้แทงนะครับ ถ้าเกิดชอบดาบแดงก็เอาดาบแดงนะครับ เพราะมันดีทั้งคู่เลยนะครับผม ถ้าเกิดดีทั้งคู่แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่า เอ่อเอลสูซูมอย่างเดียวนะครับ แต่ทำไมเอลสูออกดาบอันนั้น ซูมอย่างเดียวแล้วออกดาบโจมตีปกติ สงสัยเขาน่าชอบโจมตีปกติมั้งนะครับ มาดูกัน เนี่ยเขาซูมอย่างเดียวเลยเนี่ย <laughs> ตอนนี้ผมว่าจะใช้เดียวแล้ว ผมลองเปลี่ยนจากดาบแดงกลายเป็นดาบตอบโต้แท้งดูนะครับ เผื่อมันจะโหดกว่า ตอนนี้ผมเห็นท่าไม่ดี ผมก็เลยวิ่งไปช่วยเพื่อน แต่ผมเจอมาหลอด ผมพุ่งเข้าใส่มาหลอดแล้วก็ปาดหนึ่งที เอาโหมาหลอดหนี ผมเห็นมาหลอดผมก็เลยลัดคิวเพื่อไปตึงๆครับผม อ้าว เอลสูแรงมากเลยครับ ตอนนี้ ดูดูเหมือนผมจะเอาป้อมเขาได้แล้ว แต่ผมไม่เอาครับ อืม นี่นี่ ผมไม่เอาป้อม ผมเป็นคนดี ผมเป็นคนดี อือผมเป็นคนดี ผมเป็นคนดี เอายอมแพ้ งั้นก็รีบตีป้อมเลยครับผม จบแล้วครับคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ ตารอบหน้าใครอยากให้ผมแบบจัดเซตอะไรบอกผมมาได้เลยนะครับ คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวผมจะมาทำนะครับ